บ่าวยุทธคนทำยางนะครับ
ยุดการยาง
ช่องใหม่ล่าสุด
ต้องไม่ล่าสุดยุดการยาง
ผู้ติดตามไปแล้ว 20,000 กว่าคนตอน นี้
Oh my god.
มีผู้ติดตามไปแล้ว2 คนครับ
ช่องอะไรนะ
จ่ายุทธการยาง
ไม่ใช่ ช่องพี่อะ
จ่ายุทธพาทัวร์
จ่ายุทธพาทัวร์นะครับ
เดี๋ยวพาไปเที่ยวสุดานแล้ว เนี่ยออกแล้วครับนี่
ของแท้
ง่ายแท้วะ ตั้งแต่ไปเบิ่งคลิปไอ้ช่องไอ้ สร้างซ่อมทหารไทยไหมอู้เห็นง่ายครับ
โอ้
ผู้ใดบ่เข้าใจยังก็ไปเบิ่งได้นั่นแหละครับ สร้างซ่อมทหารไทย
<laughs>
นี่ครับปิ่นมาอีกครั้งหนึ่ง ว่า ลงไม่บาทเนี่ย
ถีบเลย
โอ้บหลุดว่ะ ขอบบหลุดว่ะ
นี่นะครับ ช่างยุทธนะครับ เปลี่ยนยางนะครับ เอาจุ๊บไว้ข้างบนไม่ใช่เหรอ เอาละครับ <laughs>
เกรงใจ มีออกซื้อก็ได้
ฝากติดตามช่อง ยุทธซี่พี่แวนโยกด้วยนะครับ <laughs> ฝีมือของเขาทั้งนั้นนะครับ 4-5 เส้นตรงนี้ จับกล้องปั๊บทำงานปุ๊บ มันบอกว่าเดี๋ยวผมทำเองไม่เป็นไร รอถ่ายคลิปให้พี่อย่างเดียวพอ เพราะว่าพี่จะทำช่อง YouTube แล้วเขาว่านะ
โอ้พี่ไม่ไหววะ
ยังไม่ได้เลยผมนี่เลย
ว่า ของแผลลูกพี่ใหญ่ด้วย
ตามติดชีวิตช่างยุทธ
โอ้ มันไม่เหอะเอ๊ะ
ฮะ
ผมว่าโดนแล้วแหละ โดนของเลยเนี่ย
ผม
เรือใบเลยเนี่ย
Oh my god.
ไม่ใช่เรือยอช
เรือยอชต์
ผมไม่ต้องอ่านให้พี่เยอะก็ได้เอง แค่นี้แหละพอไม่กล้าทำงาน
ดังแล้วอ่ะ
Wow.
ช่องชุดช่างดังแล้วว่าผบรู้จักแล้ว
ต้องหยุดช่าง
บอบอมาเม้นแล้วเหรอ
ผบรู้จักแล้วอ่ะ แล้วก็มีช่องจารุอีกช่องเนี้ย
<laughs>
โอ้โหผมช่องพ่อลุยยิ้มหวานอยู่
<laughs> ควัน
ตะปูใหม่ๆนะครับ
นี่นะครับถึงเวลาใส่แล้ว ผมจะทำก็ไล่ผมมาถ่ายวิดีโอให้พี่หน่อย เดี๋ยวพี่จะเอาไปทำ YouTube มานะ <laughs> ปกติเขาใช้แค่นิ้วดันอะไรยันนิดๆหน่อยๆก็ลงแล้ว นี่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมนะครับ
สบาย
<laughs>
มาอีกเลย เพราะ